สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Tassanee Wichaikhatka ห้อง 1 เลขที่ 18 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเขียนพรรณนานะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของการเขียนพรรณนานะคะ การเขียนพรรณนาคือการเขียนหรือบรรยายโดยใช้ถ้อยคำที่แสดงออกถึงความละเอียดอ่อนชัดเจน เพื่อทำให้ผู้อ่านสามารถจินตนาการตามได้อย่างชัดเจน และรู้สึกถึงบรรยากาศ หรือความรู้สึกที่ผู้เขียนต้องการถ่ายทอด การพรรณนามักเน้นการสร้างภาพลักษณ์ในใจของผู้อ่านให้เห็นภาพ และรู้สึกถึงรายละเอียดในเรื่องราวค่ะ ต่อมาเป็นลักษณะการเขียนพรรณนานะคะ 1. การใช้รายละเอียด การพรรณนาเน้นการบรรยายที่มีรายละเอียดครบถ้วน เช่น สี กลิ่น รส เสียง รูปทรง หรือความรู้สึกต่างๆ เพื่อให้ภาพที่ผู้อ่านจินตนาการมีความชัดเจน 2. การใช้คำคุณศัพท์และคำวิเศษณ์ คำคุณศัพท์นะคะ เช่น สวย สูง ใหญ่ และคำวิเศษณ์ เช่น อย่างมาก อย่างช้า เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยเสริมการพรรณนาให้มีความชัดเจนและสมจริง 3. การใช้โวหารภาพพจน์นะคะ การเปรียบเทียบ การอุปมาอุปไมย การเล่นคำ หรือการใช้สัญลักษณ์เป็นเทคนิคที่ช่วยสร้างความมีชีวิตชีวาในการพรรณนา ทำให้ภาพที่บรรยายมีความหมายลึกซึ้งและมีอิทธิพลต่อผู้อ่าน 4. การสร้างบรรยากาศ การพรรณนาที่ดีนะคะ ไม่เพียงแต่บรรยายสิ่งของหรือสถานที่เท่านั้น แต่ยังต้องสามารถสร้างบรรยากาศ ทำให้ผู้อ่านรู้สึกว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ นะคะ ต่อมาเป็นประเภทของการเขียนพรรณนา 1. การเขียนพรรณนาภาพ การพรรณนาที่เน้นการบรรยายภาพลักษณ์ของสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ หรือสถานที่ ให้เห็นภาพอย่างชัดเจน ตัวอย่างนะคะ ทุ่งหญ้ากว้างไกลสุดลูกหูลูกตา สีเขียวสดใสไหวตามสายลมอ่อน กลิ่นดอกหญ้าหอมอ่อนๆ โชยเข้ามาในอากาศ 2. การเขียนพรรณนาอารมณ์ การพรรณนาความรู้สึกและอารมณ์ของตัวละคร หรือบรรยายความรู้สึกของผู้เขียนเอง เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจถึงและสัมผัสความรู้สึกนั้นได้ ตัวอย่างนะคะ หัวใจของเขาเต้นระรัวเมื่อเห็นเธอเดินเข้ามา ความรู้สึกอบอุ่นแต่แฝงด้วยความไม่แน่ใจลอยละล่องอยู่ในอากาศ 3. การพรรณนาบรรยากาศนะคะ การพรรณนาสภาพแวดล้อม หรือบรรยากาศที่เกิดขึ้นรอบตัว บอกถึงสภาพธรรมชาติ ฤดูกาล หรือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ทำให้ผู้อ่านรู้สึกถึงบรรยากาศ ตัวอย่างนะคะ สายฝนโปรยปรายลงมาเบาๆ ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่น ละอองฝนกระทบใบไม้ที่เขียวชอุ่ม ส่งกลิ่นหอมชื้นในอากาศ ค่ะ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ในเรื่องการเขียนพรรณนา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ